สวัสดีครับ ห้องเช่าปูนา เนาะเป็นหยังคือตั้งชื่อว่าห้องเช่าปูนา เนาะเพราะว่าผมอยู่ในหอ เช่าห้องอยู่ครับ อ่า ประสบการณ์ ยี่สิบสาม วันกับการปล่อยพ่อแม่พันธุ์หกคู่ บ่อผ้าใบเมตรคูณเมตร บนเด้ บอกไป ก็สวัสดีครับอย่างเป็นทางการเนาะครับ ฝากช่อง ห้องเช่าปูนาไว้ด้วยนะครับเพราะว่า อืม อ๋อ สิมาเรียนรู้ไปด้วยกันทดลองเลี้ยงไปด้วยกันเนาะครับ เนาะ สิได้บอกเบิดว่า ผ้าใบจักบาทเนาะโครงจักบาทปูจักบาทเนาะ เป็นหยังมันคือสิตายเนาะ ปล่อยไปหกคู่ตายไปสองตัวคู่หนึ่งครับ เนาะสาเหตุที่การตายมันเป็นจั่งใดเนาะ สรุปง่ายๆก็คือว่า ปูพ่อแม่พันธุ์ผมซื้อมา หนึ่งคู่แปดสิบบาทเนาะหนึ่งคู่แปดสิบบาท เลี้ยงด้วยอาหาร ปลาดุกเนาะ เปลี่ยนน้ำ เจ็ดมื้อเที่ยหนึ่งอาทิตย์ละหนึ่งวัน เนาะเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละเที่ยว่าเถาะไป อาทิตย์ละเที่ย การที่อาทิตย์ละเที่ยเราต้องให้อาหารที่มันพอดีพอดีนะครับเนาะ มันกินเบิดแต่ละมื้อเด้อครับ เพราะมันสิเฮ็ดให้น้ำเสียน้ำเน่า ช่วงนี้มันช่วงตอนกลางวันโอ้ ตอนกลางวันอยู่เด้อครับปูมัน หลบซ่อนเขาหากิน ตอนกลางคืนนะครับ ส่วนตัวที่มาอยู่ข้างบนนี่ก็ท้องเด้อครับท้อง เห็นสองตัวเนี่ย เนี่ย พูดเรื่องบ่อผ้าใบนะครับผมซื้อมาจาก Lazada เนาะเมตรคูณเมตรสามร้อยสามสิบบาทเนาะ ได้บ่อ ได้ผ้าใบนี่แหละครับบ่อผ้าใบสีน้ำเงินนี่แหละ แล้วก็ได้ ชุดท่อเดนนะครับคือท่อระบายน้ำเนาะยามเรา ล้างบ่อมันสิ มันมีอันนี้ให้เนาะ เราซื้อมาเราต้องเจาะเองนะครับหาตำแหน่งดีๆนะ ตำแหน่งที่มันอยู่ใต้สุดเนาะ มันเป็นจั่งซี้เนาะสามร้อยสามสิบบาท ซื้ออยู่ Lazada อันนี้คือกันครับ ชุดโครงเนาะ ชุดโครง เมตรคูณเมตร เออ ผมลืมบอกว่าบ่อผ้าใบนี่ครับ ราคามันขึ้นอยู่กับขนาดเด้อครับ เนาะ ราคาเมตรคูณเมตร สามร้อยสามสิบ เมตรคูณสองเมตรก็สิราคามันก็สิ หลายขึ้นตามไซซ์ตามขนาดของผ้าใบเนาะ อันนี้คือกัน เนาะ อันนี้มันท่อขนาด สามทับสี่เด้อครับ อืม สามทับสี่นิ้วเนาะ เมตรคูณเมตรคือกันเนาะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทครับ นี่ราคา เก้าสิบบาท ซื้ออยู่ Lazada คือกัน ผมซื้อมาแยกกันเด้อครับ นี่ก็ ซื้อมาแยกเนาะ แยกซื้อครับ สั่งคนละเจ้ามา เจ้าหนึ่ง อันนี้เจ้าหนึ่ง เนาะ สามร้อยเก้าสิบบาทเนาะ อยู่ Lazada พิมพ์ไปว่า บ่อผ้าใบ มันก็สิขึ้นมาเลยครับ อืม แต่ละเจ้ามันสิบ่แถมอันนี้เด้อครับ บ่แถมท่อเดนเด้อครับ เบิ่งดีดีเด้อ บางเจ้า ซื้อบ่อแล้วก็แถมชุดอันนี้พร้อม แล้วเราสิบ่ได้เสียเวลาว่าไปซื้ออันนี้มา เราเบิ่งดีดีเด้อครับว่ามันแถมบ่ อ่า ชุดท่อเดนนะ ก็ มื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับเนาะ โอ้ ผมลืมไปบอกว่าปู สองตัวที่ตายนะครับ เกิดจาก น้ำเน่าครับ น้ำเน่าชะล่าใจเกินไปเนาะ มื้อนั้น ผมนอนหลายครับ เหนื่อยหลายก็นอน เสาร์อาทิตย์นอนอย่างเดียวนอนเบิ่งคลิป ก็ให้ ปูกินเทิงอกไก่เทิง เทิงปลาเผาที่เรากินเหลือเด้อครับ <laughs> ตื่นเช้ามาหม้องแท้งครับสองตัว ก็เลย ก็เลยเปลี่ยนน้ำทันทีเลยครับ ตาย นึกว่าเขามาเล่น ไปซูนไปซูนบ่ติงคิงว่าตายแล้ว <laughs> ปัญหาอย่างเดียวคือ น้ำเน่าเด้อครับ เบิ่งน้ำดีดีเด้อครับ ก็ขอ สวัสดีนะครับ ฝากช่องห้องเช่าปูนาไว้ด้วยเด้อครับ เดี๋ยวผม เทปหน้าผมสิมาเว้าเรื่องเป็นหยังผมต้อง เลี้ยงปูนา คือบ่เลี้ยงแนวอื่นจั่งซี้นะ เป็นหยังผมคือจั่งมาอยู่ห้องเช่าเนาะ โอเคครับ ก็ขอฝากช่องน้อยน้อยไว้แหน่เด้อครับ น้อยอีหลี ครับ ก็สวัสดีครับ โชคดีครับ